รู้สึกเหมือนมีน้องสาวอีกคนนะแบบได้ดูแลได้ take care เขาอะไรเงี้ย ความรู้สึกมีต่อแฟนคลับคือจริงๆจริงๆเป็นคำเดียวเลยคำว่าขอบคุณครับเพราะว่าถ้าถามว่าเรื่องเล่นซีรีส์เนี่ยมิกเคยเล่นมาบ้างแต่ว่าไม่ได้มีแบบแบบ official ออกมาจริงจังเนี่ยพอมีมาครั้งนี้รู้สึกแบบเราไม่ได้มีแฟนคลับมากขึ้นรู้สึกได้มีคนที่แบบเออเห็นผลงานเราเห็นเห็นเห็นคนที่รักเราแบบให้อะไรเราทั้งทั้งที่แบบไม่รู้ว่าเขาจะได้อะไรตอบแทนกลับไปหรือเปล่าก็รู้สึกดีใจแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบปริ่มปริมอ่ะเขาเรียกอะไรปริมปริมนะเออแบบปลื้มปริ่มว่าแบบเฮ้ยเออมีคนแบบมาให้ความสนใจเราขนาดนี้มีคนแบบมา take care เราทั้ง support ทั้งแบบมาดูงานของเราทั้งที่แบบเออเราไม่ได้แบบเป็นคนที่ perfect หรือเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับขอบคุณก็อยากจะขอบคุณกราบงามๆขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่มาวันนี้เสียสละทั้งเงินทั้งเวลาแล้วก็กำลังกายที่เหนื่อยแบบเดินทางมาดูพวกเรานะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็สนุกกับโชว์ที่พวกเราตั้งใจทำให้นะครับขอบคุณนะครับ
ก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ถึงว่ามันจะเป็นแค่แบบส่วนเล็กๆก็ตาม แต่ว่าก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดีใจที่ได้เจอพี่ๆที่น่ารักทุกคนในเรื่องทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ ก็วันนี้เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายแล้ว หนูแล้วก็พี่ๆทุกคนก็ตั้งใจซ้อมมาก จริงๆ คนที่ดูไลฟ์อาจจะได้ฟังว่าพายอะบอกว่าพายโดดเรียนมาซ้อม ซึ่งเป็นเรื่องจริง เพราะว่าพายอะอยากทำโชว์นี้ออกมาให้ดีที่สุด ซึ่งวันนี้ก็ได้ run through ไปแล้วนะคะ แต่ว่าหลายอย่างก็อาจจะแบบผิดพลาดทางเทคนิคทำให้อาจจะแบบโชว์ได้ไม่เต็มที่ก็เสียดายมากๆ แต่ว่าก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แน่นอนค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์วันนี้นะคะ มิกเหรอคะ <laughs> ก็มิกชอบแกล้งพายอะชอบแกล้งพายอะเดินเดินมาแล้วก็แบบตีพายแบบพั่วแต่ว่าถ้านอกเหนือจากเรื่องแกล้ง ซึ่งเขาแอบฟังอยู่นะคะตอนนี้ แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องแกล้งก็คือเขาแบบ support พายทุกอย่างเลย คือมิกอะเป็นคนที่เต้นเก่งมากๆ ส่วนพายอะถ้าใครที่ตามพายตั้งแต่แบบพายเด็กๆ จะรู้ว่าพายเป็นคนที่เต้นไม่เป็นเลย ที่มีทุกวันนี้ได้พายรู้สึกว่าพายภูมิใจมากๆแล้ว ตอนซ้อมก็คือมิกต้องช่วยสอนพายตลอดเลย เพราะว่าพายอาจจะแบบช้ามากเรื่องการเต้น แล้วก็คือทุกอย่างเขาจะ support พายหมดเลย เวลามีอะไรเขาจะถามพายแบบพายเป็นไรไหมนู่นนี่นั่นคือมีความแบบเป็นห่วงกันตลอดเวลาค่ะ ก็เอาจริงเมื่อกี้แอบได้ยินพี่บุญพูดไปว่าแฟนคลับพี่บุญมาจากด้ายแดงนะคะ แต่ว่าส่วนตัวพายพายไม่แน่ใจว่าแฟนคลับพายมาจากเรื่องไหนบ้างนะคะ อาจจะมาจากเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอาจจะมาจากตอนนี้หรือว่าปีที่แล้วไม่แน่ใจแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่กับหนูตอนนี้นะคะ ก็ใครที่ไม่อยู่ก็กลับมาหากันได้ คิดถึงทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากๆนะคะ ก็ตั้งใจซ้อมมากๆแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนนะคะ
อ่าก่อนอื่นผมก็ ต้องบอก ตามตรงว่า ดีใจตั้งแต่วันแรกนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของด้ายแดง รู้สึกประทับใจอย่างมากเพราะว่า เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผม ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง อาขอบคุณ ทีมงานขอบคุณพี่ๆขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกคนที่ ให้โอกาสแล้วก็คอยสนับสนุนผมครับ พูดถึงแซมมี่นะครับก็ แซมมี่เขาเป็นคนที่ เก่ง น่ารักแล้วก็ เป็นคนที่เป็นกันเอง ไม่ว่ากับผมหรือกับ เพื่อนๆคนอื่นเขาเป็นคนที่แบบสามารถป้อนความรู้ให้เราช่วยเรา แล้วก็ พยายามดึงผม จากที่ผมไม่เคยมีเบสิกเลย ในการแสดงเขาเป็นคนที่แบบเออจุดประกายว่า สู้เว้ยต้องไปอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องขอบคุณแซมมี่ด้วยนะครับ บอกตรงๆก็ มัน มันรู้สึกว่ามันเร็วอะครับ มันเร็วมากเลยมันแบบ จากที่เริ่มจาก casting เริ่มจากถ่าย เริ่มจาก ทุกอย่างเวิร์กช็อปหรือ ทุกๆอย่าง มันไวมากครับคือผมจะบอกว่าทุกคนมีความสุขความสุขมันผ่านไปเร็ว ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้ผมคนนี้ที่เริ่มจากศูนย์เริ่มจากที่แบบผมไม่มีอะไรเลย จน ผมได้มีวันนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับแล้วหวังว่า เรา จะได้มาเจอกันอีก กับทุกคนในด้ายแดงนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
รู้สึกดีใจนะคะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เล่นบทมะนาวเหมือนกัน ก็คือต้องขอบคุณพี่นิวมากๆค่ะ ที่แบบกล้าที่จะเลือกหนูมาเล่นบทนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากที่ทำให้ได้มาอยู่ในครอบครัวของด้ายแดง คือ happy มากๆ ทุกคนแบบรักใคร่กลมเกลียวกันมากค่ะ ก็แอบใจหายเหมือนกันนะ แล้วก็เหมือนแบบคิดถึงอะคิดถึงช่วงเวลาอะไรแบบเนี้ยคิดถึงนานๆที่จะได้มารวมตัวกัน ได้จัดงานแบบนี้อาจได้มีช่วงเวลาการซ้อมกันอะไร ซึ่งแบบเพราะทุกวันนี้ต่างคนต่างแบบมีงานกันเยอะมากๆ ซึ่งแบบโอกาสที่จะได้มาเจอกันก็น้อยลง พอได้มีงานเนี้ยก็ทำให้พวกเราได้แบบเออใกล้ชิดกันอีกเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราเคยถ่ายกันนะคะ แล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับทุกๆคนอีกคือพวกเราตั้งใจซ้อมกันมากๆแบบว่าอยากทำเพื่อให้ทุกคนมีความสุข happy นะคะ
พูดถึงคู่หน่อยค่ะ
ก็ ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังไงวันแรกเจอกันยังไงทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเผลอๆเป็นหนักกว่าเดิม <laughs> ก็คือน่ารักค่ะเป็นแบบผู้ชายที่แบบเฮฮาตลกและดูอบอุ่นและแบบเป็นบ้านๆซึ่งแบบเนี่ยคุยกันแบบถูกคอรู้เรื่องเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่มาติดตามพวกเราทุกคนนะคะ เราเห็นพัฒนาการทุกคนเลยจากบางคนที่แบบเล่นเรื่องนี้เรื่องแรกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นพัฒนาการเขาก้าวกระโดดมากๆเลย ก็คือขอบคุณทุกคนด้วยที่ช่วยสนับสนุนนะคะ พวกเราและขอให้แบบสนับสนุนในเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลย พวกเราจะ ทำผลงานต่อๆไปให้เต็มที่นะคะขอบคุณมากค่ะที่สละทั้ง เงินทั้งเวลาทั้งทุกๆอย่างบางคนมี food support มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พวกเราเลยแบบว่าบางทีแบบเห็นของกินเยอะๆอะไรเงี้ยอิ่มนะแต่แบบอยากจะกินอีกอะเพื่อแบบว่าเฮ้ยเขาทำมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบขอบคุณมากต่อให้ใครไม่ต้องมี food support ไม่ต้องมีอะไรแค่มีใจอะแบบ คอยติดตามพวกเราคอยแบบเม้นให้กำลังใจอะไรเงี้ยอ่านอ่านทุกอันนะอ่านทุกคอมเมนต์อะไรเงี้ยซึ่งแบบเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการ จะก้าวต่อไปในเส้นทางนี้ค่ะขอบคุณมากๆ